สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Sundry นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft SQL นะครับ ไม่ได้มาพูดถึงทางฝั่ง Database นานแล้วนะครับ ซึ่งทำค้างไว้เป็นปีแล้วครับ <laughs> ตั้งใจจะทำนั่นแหละ แต่ว่าพอดีไปทำอย่างอื่น ก่อนก็เลยได้มาทางนี้เนาะได้ไม่ได้มาทำมาเริ่มแล้วกัน งวดนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานวิธีการสร้างฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ใน Microsoft SQL เนี่ยเราสามารถที่จะทำ ฟังก์ชัน เราทำ Event ทำ Schedule ทำ Store Procedure นะสำหรับใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ เราสามารถ programming ใน SQL นี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่ง แอปต่างๆเลยนะครับ จริงๆ เราสามารถทำตรงนี้แอปต่างๆ แค่เป็นตัวแสดงผลเป็นหน้ากากตัวหนึ่งเฉยๆนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเรา programming กับตัว Microsoft SQL เนี่ย เขามีความชาญฉลาดในการทำโน่นทำนี่ได้เยอะมากนะครับ สามารถ run microservice ก็ได้นะครับ ที่ผมทำเนี่ยก็คือผมสร้าง microservice ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะ Python ขึ้นมานะครับ ให้เขา ทำงานโดยการ insert select ข้อมูลใน database จากนั้น select เสร็จแล้วก็ส่งออกไป ใช้งานนะครับ เป็นข้อมูลเชิงวิเคราะห์ เป็นข้อมูลอะไรเนี้ยนะครับ ก็ใช้ตัว Microsoft SQL เนี่ยเป็นตัว execute ตัว microservice ที่เป็นจุด exe เลยนะครับ อันนี้ง่ายมาก แล้วก็ทำง่าย แล้วก็ไม่ต้องพึ่ง Task Manager ด้วยนะครับอ่ะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันก่อนแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยผมจะพา มันมีเวลาเราทำ Microsoft SQL เนี่ยเราจะทำบางคำสั่งเนี่ยมันใช้ซ้ำต้องทำบ่อยๆ อย่างเช่น คำสั่งในการแปลงวันที่อะไรเงี้ย ถ้าใครมียกตัวอย่างนะครับถ้าใครมีวันที่ลักษณะแบบนี้นะครับ สวัสดี select นะครับ แล้วก็มี วันที่ที่เป็น ตัวเลข 2 0 2 4 0 8 2 4 2 4 แบบนี้นะครับ บางทีfield วันที่แบบนี้เราก็ต้อง ทำการแปลงให้เป็นยังไงครับ แปลงให้เป็น 2024-0-08-24 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถแปลงพวกนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันในการไปครอบตัวนี้ได้เลยนะครับ ในวันนี้ผมจะมา แนะนำการสร้างฟังก์ชันในการหาพื้นที่นะครับเพื่อหาน้ำหนักกับน้ำหนักของเหล็ก กับพื้นที่ต่อหน่วยตารางต่อตารางฟุตนะครับหนังสือตารางฟุตหรือตารางเมตรก็ได้ แล้วแต่ใคร จะทำนะครับแต่นี้ผมจะทำเป็นหาพื้นที่ตาราง ฟุตละกันนะครับ ยกตัวอย่างผมมีตัว สินค้าอยู่ 2 ตัวนะครับใน Database ที่เขา ให้ดูนะครับ ที่เขามีหน่วยความกว้างความสูงและก็ ความหนานะครับ อันนี้เป็นมิลลิเมตรนะครับ เป็นมิลลิเมตรความหนาเป็นมิลลิเมตรเนี่ยเราเหล็กเนี่ยเราอยากรู้ว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยเขามีความหนาเท่าไหร่ไอ้เขามี พื้นที่ ต่อเรามีพื้นที่ตารางฟุตเท่าไหร่เนี่ย มิลลิเมตรเท่านี้มิลลิเมตรเท่านี้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีกี่ตารางฟุตอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เราต้องใช้เป็นภาคว่าเราต้องใช้บ่อยเราสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานได้นะครับ มาดูว่าสร้างกันยังไงนะครับ เราก็มาที่ Database ก้อน Database ของเราเข้า Instance มาแล้วก็มา ก้อน Database ของเรานะครับ ใน Database ของเราก็จะมี ให้เราดูหลายอย่างนะครับ เราก็มาที่โปรแกรมนะครับเนี่ยครับ มาที่โปรแกรม Programmability จากนั้นเราไปที่ฟังก์ชันนะครับ พอเราไปฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะเลยนะครับ table value function ให้เรามาที่ scalar value function นะครับ เอามาตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเราก็ ไปที่ scalar value function อย่างนี้นะครับ กดเขาก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ให้เรานะครับ ตัวเราก็ไม่ต้องเราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เราไม่ต้องสนใจอะไร เราก็ไปหาฟังก์ชันที่เราจะไปเอาคำสั่งฟังก์ชันพวกนี้คือจริงๆ เราไม่ต้องไปนั่งเขียนนะครับ บอกเลยไม่ต้องไปนั่งเขียนใช้ Chat GPT ช่วยก็ได้นะครับ ผมให้ Chat GPT ช่วยนะครับ อย่างแรกเลยผมบอกว่าจะหาพื้นที่ตารางฟุตเนี่ย หาพื้นที่ตารางฟุตผมก็บอก เขียนได้พื้นที่ตารางฟุตมาแล้ว ผมก็แค่เอาฟังก์ชันนี้ไปใช้นะครับ Copy นะครับ พอ Copy ได้แล้วทำไงครับ ผมก็ ทำการ ลบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาที่ผม Copy มาวางใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็ จะได้ฟังก์ชันสำหรับใช้งานนะครับ แล้วก็กด execute ไปครั้งหนึ่งครับ ถ้าเขาขึ้นอย่างนี้นั่นหมายความว่าฟังก์ชันคุณถูกใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่า อันนี้มันยาวไปนะครับ ผมบอกว่า square foot area แล้วกัน มันเยอะยาวไปผม รันใหม่แล้วกัน โอเค ไม่รู้ทีนี้ผมลอง refresh นะครับ ผมจะได้ฟังก์ชันมาไหม ผมขอ refresh ก่อน กดจากนั้นผมมาดูนี่ จริงๆตัวนี้ผม ลบก่อนนะครับ อ่ะผมมีฟังก์ชันเหลืออันนึง ก็คือเราวิธีการเซฟฟังก์ชันนะครับ เราแค่ execute เขานะครับ execute เขาปุ๊บเขาก็สามารถที่จะ นั้นเราแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานมาดูนะครับ เวลาใช้งานเขาบอกว่าเวลาใช้งานเนี่ยเขาขอพารามิเตอร์แค่2อย่างก็คือความกว้างกับความกว้างกับความสูงแค่นั้นนะครับ ทีนี้เราไปใช้งานอันนี้ปิดเลยไม่ต้องเซฟนะครับ ไม่ต้องเซฟผมได้ฟังก์ชันแล้ว เวลาใช้งานเนี่ยสมมุติว่ายกตัวอย่างผมอยากรู้ว่า สินค้าตัวที่เป็น steel ขีด SCC นะครับ ผมก็ ดูครับผมเพิ่ม field ขึ้นมาอีก field หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมก็ เวลาเราจะใช้งานฟังก์ชันเนี่ย เราก็ พิมพ์นะครับ dbo นะครับ dbo จุด แล้วเราก็ไปหาว่าเราตั้งชื่อ ฟังก์ชันอะไรนะครับ ผมบอกว่า square foot sq เขียนให้ตรงนะครับ squarefootareA นะครับ ผมตั้งตัวนี้ จากนั้นผมบอกว่าเขาต้องการความกว้างกับความสูง ความกว้างก็คือ wi เนี่ยความ นี่คือความกว้างนะครับ จากนั้นความสูงก็ height นะครับ เอาความสูงผมก็ได้ความสูงมาแล้ว อย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมลองรันดูนะครับ เนี่ยผมใช้ฟังก์ชันพอดีถ้าสมมุติว่าต่อไปผมต้องการหาพื้นที่ผมก็ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูครับตัวสุดท้ายเห็นไหมครับ ตัวสุดท้ายเขาก็จะได้ตารางฟุตมาให้เราโดยอัตโนมัติเลย เราก็บอก ว่า SQF นะครับ square foot อันนี้นะครับ อันนี้คือ square foot เนาะตารางฟุตเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขา อยากได้ทศนิยมสัก 2 ตำแหน่งนะครับ เราก็เอาราวมาจับก็ได้นะครับ เอาราวมาครอบนะครับ แล้วก็ให้เขาส่งค่าทศนิยมมาแค่ 2 ตำแหน่งก็พออันนี้นะครับ เราก็จะได้ ฟังก์ชันไว้ใช้งานติดกับ Database ของเราติดกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้นะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะได้เอาไปใช้งาน 2 อันนี้นะครับ สองอันนี้เป็น ความกว้างความสูงเท่ากันตารางฟุตก็จะเท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการหาน้ำหนักของเหล็กยกตัวอย่างเราอยากรู้ว่ามวลของเหล็กเนี่ยมันจะมีค่าอยู่แล้วว่าเหล็กแต่ละเหล็กเนี่ยมีมวลน้ำหนักเท่าไหร่ในทางตารางธาตุเนาะเราไม่ต้องไปสนใจครับ เราไม่รู้หรอกเราไม่ได้ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเราก็ไปค้นตามอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มาทำนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องการหาน้ำหนักในสมมุติว่าเหล็กเนี่ยมีการตัดขายในขนาดเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเหล็กตัวเนี้ยตัดไปเท่าไหร่ตัดไปแล้วน้ำหนักเท่าไหร่จะได้คำนวณในการขนส่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันในการทำงานกับสิ่งนี้ได้นะครับมาดูนะครับว่าทำยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มาที่ ChatGPT บอกว่า ให้ทำฟังก์ชันสำหรับ ให้ทำฟังก์ชันสำหรับหาน้ำหนักของเหล็กให้หน่อยนะครับโดยที่มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เขาก็จะทำให้เรานะครับผมก็ Copy เลยครับ ผม Copy ละแล้วทำไงต่อ ผมก็กลับมา ที่ Scala Function เหมือนเดิมนะครับคลิกขวานะครับเลือก Scala Function จากนั้นที่ผมก๊อปมาทำยังไงครับ ก็มา ผมก็ <coughs> ตรงนี้เมื่อกี้ดูนะครับผมลบ go ออก ตอนนี้จะรันได้หรือเปล่า ตัวอันนี้เยอะไป steel weight แล้วกันเอาแค่นี้พอ ผมรันดู รันได้โอเคตามนี้ถ้าผมรันปุ๊บเนี่ยฟังก์ชันผมเพิ่มมา2อันละผมจะมีฟังก์ชันเพิ่มมา2อันมือเบิ้ลนะโทษทีนะครับ ผมก็ทำการ refresh ก่อน ผมได้ฟังก์ชันเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง steel weight นะเพราะนั้นผมก็เอาละผมได้ฟังก์ชันแล้วผมปิดตัวนี้ออกไปไม่ต้องเซฟนะครับเรากด run execute ไปครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ฟังก์ชันในการใช้งานฟังก์ชันนี้ก็จะติดอยู่กับ base ตัวนี้เลย database ตัวนี้เวลาเราใช้งานนะครับทีนี้ผมเพิ่มมาวิธี เวลา ทีนี้ผมก็ลองดูนะครับน้ำหนักผมก็ dbo เหมือนเดิมครับ dbo dot steel นะครับ steel weight ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลหรือเปล่า steel นะครับ steel weight steel weight นะ จากนั้น เราใส่ความกว้างนะครับความกว้างก็คือ field ที่ชื่อว่า ความ field ความกว้าง จากนั้น ความสูงนะครับ field ที่ชื่อ height นะครับ height ก็คือความสูง จากนั้นเนี่ยการหาน้ำหนักต้องมีความหนาด้วยมีมวลด้วยเนาะมีมวลความหนาเพราะนั้นเขามี field หนึ่งชื่อว่า field thickness เห็นไหมครับตัวนี้เป็น field thickness ผมก็ใส่ความหนาด้วยเหมือนกันไอความหนาด้วยนะครับ t h เนี่ยใส่ thickness เข้าไป ทีนี้นะครับ ก็บอกว่า weight บอกว่า weight add weight ทีนี้ลองรันดูครับ ได้ field weight ขึ้นมา1 field นะครับ ซึ่งเป็น field ที่เราสร้างขึ้น เห็นไหมครับ ทีนี้น้ำหนัก เนี่ย เอาราวมาครอบอีกเหมือนเดิมแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆเนาะ โอ้ย เอาราวมาครอบหน่อยแล้วกันนะครับ ก็สัก2เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็รันดูใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ มีฟังก์ชันในการใช้งานเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ว่าน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าความหนาของสองสินค้าเนี้ย มันหนาไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมวลของความน้ำหนักก็จะเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ 1,900 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็ 1,400 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันพวกนี้เราสามารถสร้างใช้ได้เรื่อยๆนะครับสร้างไปเยอะๆได้เรื่อยๆเลยเราโดยที่เราไม่ต้องมาเขียนสูตรใหม่ ฟังก์ชันเกี่ยวกับวันที่อย่างเงี้ยครับ รูปแบบวันที่ จริงๆ รูปแบบวันที่มันจะมีรูปแบบวันที่ที่เราใส่ ฟังก์ชัน แปลงตัวเลขให้เป็นวันที่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ แปลงพวกแปลงวันที่แปลงอะไรนี้ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องได้นะครับ ด้วยการปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับ